ภายในถ้ำอากาศเย็นสบายจริงๆครับ รัฐบาลจีนนะครับได้สร้าง ตัวของ เป็นทางเดินนะเลียบหน้าผานะครับ ด้านขวามือนั้นเป็นภูเขาซ้ายมือลงไปนั้นเป็นเหวนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวแม่น้ำที่ไหลผ่านไป ท่านที่เดินทางเข้ามาในเที่ยวในถ้ำจิเจียงนะครับอย่าลืมนะครับมีตะไคร่นะครับค่อนข้างลื่นนิดหนึ่งแล้วก็มีน้ำหยดลงมาระหว่างทาง ระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้ำจะถูกตกแต่งประดับประดาด้วยแสงไฟ ใหญ่จริงๆครับ
มาที่ต้องที่ โอ้ยที่วัดไม่ต้องอยู่
地表
คนไม่มีได้จับ
蛮有名的，就是石雷。石雷呢，就是地表喀斯特带。我们来看一下地下喀斯特的代表。地下喀斯特地代表的地貌就是这种叫做神田，这规模相对来说小一点。我们前面有一个国内最大的一个天然神田，这个叫小神田，而且这个是没有水，已经生长的神田啊。我们后面看的那个是活的。
แต่คนตาไทยเดินไม่ได้ก็มีคนห้าม แต่เขาไม่ฉันกันดีนะปานะปาไม่ไว้ฉันว่านี่
幺零九四后面几位加紧脚步啊！我们这样站在桥上。
มีหนังสือบอกเป็นภาษาไทยครับระวังศีรษะ แสดงว่าคนไทยมาเที่ยวไม่น้อยเลยครับ
มาถ่ายรูปปะ
รูปลักษณ์นั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะจินตนาการนะครับว่าเป็นรูปอะไร นะครับแต่ว่าถ้ำนี้สวยสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็ใหญ่นะครับ ประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับ อุณหภูมิด้านในนั้นเย็นนะครับท่านใดที่เดินทางเข้ามาในเที่ยวในถ้ำแห่งนี้นะครับอย่าลืมเตรียมเสื้อกันหนาวเข้ามาด้วยนะครับ
เอาไป เดินไปเลยป้าเดินดีๆ เอาระวังระวังไอ้อ้วนมึงช่วยเป็นเป็นเพื่อน
แต่นั่นกันเลย ได้ไหม
โอ้โห เนี่ยดูเนี่ยเหลือที่นาน
这个叫那个叫啊，桂林的我我去过，桂林的那些没有这么滑。好了，摸一下这块石头，当地人把它叫做那个幸运石。你用哪只手去摸麻将呢？就摸一下吧。两只都摸呀。
我是右手不行，以后就用左手摸。
ระวังหัว นั่นแหละมึงมาเลยที่แล้วมันมันนั่งจะพามาข้างนอกเดียวได้ โม่มันมา
看一下上面这个石头像什么？像什么？像一只猴子，又像一个老人，对吧？旁边那那个呢，像一只微微伸出头来的乌龟。乌龟呢，千年王八万年龟啊。老人是长寿的代表，老人和乌龟在一起，我们就把它叫做长寿图。据说能看得到它们都能长一百岁啊。啊，
เอาเลยเลยไปก่อนไม่เป็นไรยึดเดินหน้าก่อน
ระวังหน่อยนะ ช่วยดูช่วยดูดู เย็นดีเนาะ
เย็นครับ อุณหภูมิด้านในเย็นทีเดียวนะครับ
อ๋อทีนี้ขึ้นต่อ นี่ขึ้นอย่างนี้หน่อยระวัง ช่วยช่วยดู ระวังระวังนะขึ้นเนี่ย